สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำรามยอนกันนะคะ เอาใจสาวติดซีรีส์เกาหลีหน่อย ดูกันเพลินๆนะคะ วัตถุดิบก็มี ต้นหอมซอยนะคะ ที่จริงเขาต้องเป็นหอมญี่ปุ่นป้าต้นใหญ่ๆแต่ว่าเรามีหอมไทยก็หอมไทยนะคะ แล้วก็ ของคือจะใส่เห็ดก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่คือแบบตามใจชอบเลย ก็มีเห็ดมีไข่นะคะ แล้วก็ชีส แล้วก็นี่ค่ะรามยอนของเรา แล้วเราก็เตรียมไปตั้งน้ำกันเลยค่ะ มาค่ะ น้ำของเรากำลังเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาแกะรามยอนของเรากันเลย นี่นะคะ ก็มี ผงเครื่องปรุง แค่นี้ใช่ปะ ขออนุญาตเปิดก่อนค่ะ ใส่ลงไปเลย โอเค นี่นะคะ ใส่ไปให้หมดเลย ตามนี้ แล้วก็ปิดไว้ก่อน นี่นะคะ น้ำก็เดือดมากๆ พลาดเลย แล้วก็ใส่เส้นลงไป มันแกะไม่ออก โอ้ เส้นมันใหญ่มาก โอ้ my god โอ้ อุ๊ย ล้นเหรอ เทไปให้หมด แล้วเราก็ ใช้นี้ก่อน ขยับมัน เส้นมันใหญ่เกินหม้ออีกอะทุกคน ยัดมันลงไปเรียบร้อย แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็คีบเส้นมันมานะคะ ให้มัน ได้กระจุยกระจาย เขาเรียกว่าอะไรอะแตกตัวเหรอ เดี๋ยวปิดฝาไว้อีกรอบนึงนะคะ แล้วเราก็ใส่ เครื่องของเราที่เราเตรียมไว้ได้เลย เห็ดไปใส่ให้หมด อุ้ยเยอะจุง แล้วก็ไข่นะคะ โรยไปเลย แล้วก็ปิดฝาไว้อีกรอบนึงนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อนางเดือดได้ที่แล้ว กำลังโมโหเลยนะคะ ตอนนี้ ใส่ชีสลงไป แล้วก็ ต้นหอมนะคะ ใส่ตามใจชอบนะคะ ใครชอบเยอะใส่เยอะ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ รามยอนของเรา น่ากินไหม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะรามยอนของเรานี่ทุกคน เราจะลอง ตักนางให้ดูนะคะ นี่ เท่านี้ก็ฟินมากแล้วทำง่ายมากๆแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้เขาด้วยนะคะ เขาจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆดีๆออกมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ